ตอนนี้เรากำลังผูกมัดเชือก กับคานเหล็กกับไม้ คานตั้งตรงหนึ่งนะคะ เพื่อให้เกิดความ แน่นหนามั่นคงมากขึ้นค่ะ ก่อนที่เราจะปิดแผ่นหญ้าคานะคะ มาถึง เสาตั้งเสาสุดท้ายแล้วนะคะ ที่จะผูกมัดกับคาน เดี๋ยวผูกมัดเสร็จแล้วเราก็ไป ทำการปิดหญ้าคาได้เลยค่ะ ด้านล่างสุดนี่นะคะ ก่อนที่เราจะนำหญ้าคาไปปิด เราต้องตัดหญ้าคาให้สั้นขึ้นนิดนึงนะคะเพื่อนๆ และเราจะปิดด้วยหญ้าคาถึง3ชั้นนะคะ3แผ่นนะคะ เพราะว่าป้องกันไม่ให้ฝนสาดเข้ามาในเถียงนาเราได้นะคะ นี่นะคะ นี่คือแผ่นที่2นะคะ แผ่นแรกนี่ตัดไปแล้ว เราจะต้องตัดอย่างนี้6แผ่นใช่ไหมเฮีย
ใช่
ต้องตัด6แผ่นนะคะ เดี๋ยวดูวิธีการในการที่วางยังไงนะคะ ที่เราวางกันนะคะเราไปปิดแล้วเราวางหญ้าคายังไงนะคะ เฮียพายที่มันไม่ค่อยสวยเฮียเอามาตัดไหม อันนี้ดูมันหนาสวยจังเลย ที่มันว้าๆแหว่งๆอยู่แล้วมีไหม อันนี้สวยเวลาไว้ปิดแบบรู้สึกนี่มันหนาดีอะ หนาไหม เราจะพยายามคัดเลือก หญ้าคาแผ่นที่ไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าเราซื้อมาเนี่ยเขาขายเป็นไผ่ หรืออ่านใน มัดหนึ่งอ่ะมันจะมีด้วยกันทั้งหมด10ไผ่เขาเรียก10ไผ่นะที่นี่ แต่อ้อยเรียกเป็นแผ่นดีกว่านะคะ สะดวกดีเนาะ จะมีด้วยกัน10แผ่นนะคะ มันก็จะมีขี้เหร่บ้าง สวยบ้างเนี่ยค่ะ ก็เลย พยายามที่จะเลือกเอาอันที่ขี้เหร่ขี้เหร่มาตัดดีกว่า แล้วอันที่สวยๆที่หนาๆฟูๆอ่ะ เอาไว้คอยปิดในชั้นต่อๆไปดีกว่าค่ะ นี่แหละขี้เหร่แหละอันนี้แหละ เฮียลองโชว์ดิ ไหนๆเห็นไหมคะ มันจะขี้เหร่แบบนี้จะขี้เหร่ว้าๆแหว่งๆอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เอามาตัดสั้นๆอ่ะจะดีกว่า ตัดเลยค่ะเฮีย การทำเถียงนาด้วยหญ้าคาของเรานี่เราทำตามจินตนาการของเราทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆ อาจจะ มีผิดบ้างถูกบ้างนะคะ อันนี้เราก็ไม่มีความรู้อะไรมากมายนะคะ ก็ทำตาม จินตนาการทำตามใจของเรานึกคิดเอาอะค่ะ นะคะ แต่ก็ มาอัดคลิปให้เพื่อนได้ชมดูเป็นเผื่อว่าใครเห็นหรือใครชอบ เถียงนาที่ปิดด้วยหญ้าคาแบบนี้อาจจะ นำไปปรับใช้กับ เถียงนาของตัวเองได้นะคะ ถ้าใครอยาก มีเถียงนาที่ปิดด้วยหญ้าคานะคะ ของเราจะเน้นความง่ายนะคะ สะดวกแล้วก็ประหยัดงบนะคะ แต่ขณะเดียวกันก็แข็งแรงค่ะเพื่อนๆ ทุกอย่างก็คือแข็งแรงพอสมควรนะคะ อันนี้แผ่นสุดท้ายแล้วใช่ไหมเฮียครบแล้วเนาะ แผ่นสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะ เอา6แผ่นนี้ไปปิด ชั้นล่างสุดนะคะเพื่อนๆ นี่จะเป็นขั้นตอนการมัดหญ้าคา แล้วนะคะ นี่เราจะมัดด้วยลวดนะคะ มัดหญ้าคาด้วยลวดผูกติดกับ เสาไม้ไผ่นะคะ ชั้นแรกๆนี่ค่อนข้างที่จะถี่นิดนึงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ชั้นแรกเนี่ยจะปิดด้วยหญ้าคาถึง3แผ่นเนาะ ความหนา3แผ่นนะคะ ซ้อนกันถึง3แผ่น อ๋ออันนี้นี่มัดคู่กับ หญ้าคาแผ่นที่ถัดมาเลยเนาะ ผูกมัดด้วยลวดคู่กันเลยนะคะเพื่อนๆนี่เราจะเห็นว่าเราจะเอา ไม้เขาซ้อนกันนิดนึงนะคะแล้วก็ผูกมัดด้วยลวดเส้นเดียวไปเลยค่ะสองเส้นแล้วเองนะสองเส้นนะคะเพื่อนๆเพื่อความแข็งแรงค่ะ มัดเสาสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะซ้อนแล้วนะคะเพื่อนๆซ้อนแผ่นที่สอง และแผ่นที่สามนะคะซ้อนหญ้าคากันนะคะในชั้นแรกเลย เพื่อป้องกันไม่ให้ฝนสาดนะคะเพราะว่ามันเป็นส่วนที่ล่างสุดเนาะ พื้นมันเนี่ยเผื่อมีฝนตกมาสาดเข้ามาหรือกระเด็นเข้ามานะคะเราก็เลยต้องทำให้มันหนาที่สุดค่ะ ส่วนไอ้ชั้นที่สูงๆขึ้นไปเนี่ย ก็ทำทีๆขึ้นทีๆแล้วก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆก็จะห่างขึ้นเรื่อยๆค่ะเพราะว่าส่วนด้านบนเนี่ยฝนจะไม่สาดเข้ามาแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นแผ่นที่สองนะคะเพื่อนๆซ้อนแผ่นที่สองจะเอาสันเขาลงนะคะ แล้วเราก็สอดอยู่ด้านล่างสุด เราต้องสอดใต้ล่างสุดนะคะเพื่อนๆเพื่อที่จะเอาลวดเนี่ยเกี่ยวตัวสันเขายึดติดนะคะ อาจจะยากนิดนึงนะคะเพื่อนๆ อันนี้นี่คือสอดออกไปแล้วเอาคล้องกลับเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนแล้วก็มาหมุนเกลียวค่ะ นี่คือด้านในนะคะ ด้านในของฝาผนังเรานะคะ อันนี้แผ่นที่สองนะคะ ถัดมา ก็หงายขึ้นเหมือนเดิมนะคะ เอาสันเข้าลงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ จับล็อกด้วยลวดเหมือนเดิมนะคะ แล้วลวดสอดออกไปข้างนอก แล้วก็เอาย้อนกลับเข้ามานะคะ มา ล็อกเข้าไว้ได้ ล็อกเข้าไว้เหมือนเดิมนะคะ นี่ออกมาถ่าย ด้านนอกให้เพื่อนๆชมนะคะ ว่าเราจะตั้ง แผ่นหญ้าคาแบบนี้ค่ะ เอาสันลงนะคะ นี่คือ หญ้าคาแผ่นที่สองนะคะ แล้วหญ้าคาแผ่นที่สามเราก็จะ ปิด ซ้อนอีกแผ่นหนึ่งค่ะ โดยการเอาสันขึ้นข้างบนนะคะ แต่แผ่นนี้แผ่นที่สองเนี่ยจะเป็นแผ่นกลางเนี่ย จะเอาสันลงนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็กำลังสอดลวดผูกมัดติดอีกค่ะ เฉพาะชั้น แรกเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆที่ทำนะคะ ชั้นที่สองที่สามถัดขึ้นไปเรื่อยๆก็ปิดด้วยยาคาแผ่นเดียวค่ะ แต่ว่าทำถี่หน่อย นี่นะเราก็จะเห็นเป็นสันนะคะมันก็จะสวยนะคะเพื่อนๆเหมือนกันอะไรไม่ให้เข้ามาได้ง่ายๆด้วยค่ะ เพราะสันเขาค่อนข้างจะติดพื้นเลย อะไรจะสอดตัวอะไรเข้ามานี่ยากนิดนึงนะคะ ปิดหญ้าคาเนี่ยมันจะไวค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้ขั้นตอนปิดหญ้าคาเนี่ยจะไวนะคะ ไม่เหมือนขั้นตอนการขึ้นโครง ขึ้นโครงนี่จะช้า ต้องตัดไม้เลื่อยไม้วัดขนาดไม้ ให้เข้ากับบ่า ผูกมัดเชือกจะช้านิดนึงใช้เวลาค่ะ ค่อนข้างละเอียดเป็นงานละเอียดนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นหญ้าคาเนี่ย เราก็จะผูกมัดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่จะมีขั้นตอนแรกเนาะชั้นแรกเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึง จะช้าก็ขั้นนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกเนาะชั้นแรกเพราะผูกมัด3ชั้น เดี๋ยวอันนี้ชั้นที่2ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูชั้นที่3ชั้นนอกสุดนะคะ เราก็จะเอาสันขึ้นนะคะ อันนี้ติดแผ่นที่3นะคะด้านนอกสุดนะคะเพื่อนๆ ก็จะไม่ตัดแล้วนะคะก็คือ เรายังไม่ตัดนะคะเพื่อนจนกว่าจะปิดจนเสร็จแล้วถึงจะมาตัดแต่งปลายมันไม่ให้คลุมพื้นนั่นเองค่ะอาจจะสั้นเขินนะคะไว้ให้ติดเรียบร้อยก่อนนะคะเราถึงจะ มาตัดอีกทีค่ะแต่ตัดทีเดียวเลย เพื่อนๆจะเห็นนะคะว่า ชั้น เนี่ยจะมี ความถี่ นะคะความถี่มากเลย แค่ประมาณเท่าไหร่เองครึ่งคืบได้มั้ง ความถี่นะคะ ถี่มากค่ะเพราะว่าต้องการให้ชายเขาอะคลุมปิดพื้นนะคะ แล้วก็เราก็ผูกมัดด้วยลวดแล้วค่ะ นี่เป็นชั้นที่2นะคะเพื่อนๆ ชั้นที่สูงขึ้นไปเป็นชั้นที่2นะคะ อันนี้ก็ แผ่นที่2แล้วนะคะถัดจากแผ่นแรกมานะคะเพื่อนๆนะเห็นไหม เราก็จะคุมให้คุมพื้นก่อนนะคะเดี๋ยวอ้อยค่อยมาตัดปลายเข้าทีหลังนะคะเพื่อนๆติดให้เสร็จมัดลวดให้เสร็จก่อนค่ะแล้วค่อยมาตกแต่งปลายเขาอ้อยไม่ให้คุมพื้นขนาดนี้นะคะ เพราะว่าอันตรายค่ะอย่างคลิปก่อนที่ได้บอกไปนะว่า มีงูมีเขียดมาอาศัยอยู่ค่ะมันก็อันตรายกับเราเนาะแล้วก็น้องหมาด้วย นี่นะคะก็มัด ผูกด้วยลวดมัดไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆซ้อนซ้อนกันขึ้นไปเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปนะคะ ทำแบบง่ายๆค่ะ นี่ค่ะเราก็จะผูกมัดด้วยลวดเหมือนเดิมเหมือนขั้นตอนแรกๆทุกอย่างนะคะเพื่อนๆจะง่ายค่ะถัดขึ้นไปก็ทำแบบนี้ค่ะ ด้านนี้ด้านหน้า ด้านนี้คือด้านในที่ต้องไว้ด้านในค่ะ
อย่างนี้มันได้ระดับไหม
ก็โอเคอยู่นะ ก็ได้อยู่
อืม ไม่ถ่ายต่อเลย เดี๋ยวหาเรื่องปิดเอา
ที่เราต้องปิดให้สนิทเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ากันนกค่ะ นกชอบเข้ามาในเถียงนาของเรานะคะ แล้วก็มาขี้ใส่เต็มเลยค่ะ มากินน้ำมาอะไรทุกอย่างมาเกาะตามคานต่างๆ แล้วขี้ตกมาเต็มพื้นเลยค่ะ เราก็เลยต้องปิดให้มิดชิดเลยนะคะ อย่างน้อยก็กันนกได้ในระดับหนึ่งค่ะเพื่อนๆ จะปิดแล้วนะคะเพื่อนๆ ปิดจะสนิทแล้ว ถ้าคืนนี้ทำเสร็จก็คือเสร็จเลยนะคะ ด้านนี้นะคะ ตอนนี้ก็ปิดมิดแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ทำกันแบบง่ายๆนะคะ เพื่อนๆไม่ยากเลยค่ะ ถ้าใครชอบไอเดียแบบนี้ก็สามารถนำไปแอพพลายใช้ได้กับเถียงนาของตัวเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบเพียงแค่นี้ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ